วันนี้ให้อาหารแมวที่วัดโป่งไซนะครับ แมวนักขนาด หลวงปู่บ่อยู่ ก็เลยอาสามาดูแลแมวให้ กินลูก กินลูก อย่าแย่งกันเด้อ กินให้เอร็ดอร่อยเลย เยอะแยะเลย กินให้อิ่มนะครับ นวรัตน์กินอิ่มแล้วเหรอครับ ชีวิตคนรักแมวนะครับ แมวเป็นสัตว์ที่น่ารัก สัตว์ที่นำโชคให้นะครับ ใครรักแมวจะมีโชค มีนางฟ้าให้อาหารแมวด้วย นางฟ้ามาจากที่ไหนไม่รู้เด้อ วันนี้มีอาหารแม็กซิม่ามาหนึ่งกระสอบครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่รักแมวครับ ส่งอาหารมาให้นะครับ กินให้อิ่มนะลูกเด้อ อย่าแย่งกันเด้อ มาลูกลงมากินกันเร็ว กินให้อิ่มได้เด้อ ใครได้เห็นคลิปนี้ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นสะพานบุญให้กับน้องแมวนะครับ ขอบคุณครับ ขอกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องสายัญ หน้างามครับ สีทอง สีทองบุญมี เพชรดำน้อย ขวัญฤดี ขวัญตา ขวัญใจ พิสมัยด้วย พิสมัยครับ พิสมัยครับ ขอบคุณ FC นะครับ